อ๋อนะครับของเรามันจะเป็นติดรถไถ B21 ตัวเล็ก แต่ตัวนี้ น่าจะเป็นเครื่องเดียวในอำเภอ หนองแสงด้วยซ้ำนะครับ ที่มีตัวนี้ที่เป็นหน้านำเข้ามาใช้ครับ นะครับโอ้โห นะครับ สะอาดครับสะอาด อ๋อ นะครับ นี่ อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องยูทูบจตุรงค์การเกษตร ได้ครับได้ครับขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ได้ครับ เป็นนี่เป็นเครื่องตีใบที่แบบเหมือนอุโมงค์นะครับ ครับตีใบให้ดูพอดีผมมาไม่ทัน แต่เป็นความกรุณาของคุณตาครับนี่ปาดเรื่องอ้อยนะของมันทำให้เลยครับเนี่ย นะครับของช้างแท็กเตอร์นะครับ MU 5702นะครับ เอาไปตี นะครับ เดี๋ยวคุณตาจะตีให้ดูสักรอบหนึ่งครับ พอดีทำเสร็จแล้วแหละ นะครับ นะครับ อ๋อนะครับของเรามันจะเป็นติดรถไถ B21 ตัวเล็ก แต่ตัวนี้ น่าจะเป็นเครื่องเดียวในอำเภอ หนองแสงด้วยซ้ำนะครับ ที่มีตัวนี้ที่เป็นหน้านำเข้ามาใช้ครับ นะครับโอ้โห นะครับ สะอาดครับสะอาด อ๋อ นะครับ นี่ อ๋อ อ๋อ นี่ครับเป็นบุญตาแล้วครับเพราะว่า นี่สะอาดนะครับโดยรวมเนี่ยใช้ได้เลย นะครับ ตัวรถไถตัวนี้ก็ตัวใหม่นะครับเพิ่งได้มาพร้อมกัน เหมือนตัวอุโมงค์ครอบนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีมันน่าจะต้องเป็นตัวกระจกติดแอร์นะครับเพราะว่า กันฝุ่น นะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับสาธิต ให้ช่องดู โอ้ขอบคุณมากครับ พ่อใหญ่ลืมบอกว่าตอนซื้อให้ซื้อรถตู้ติดแอร์น้ำ เนี่ย <laughs> ต้องซื้อตู้ติดแอร์
เขาก็ถ้าสมมติว่าเขาอยากเฮ็ดเขาก็ไปใส่หลังก็ได้
เอออ๋อมันมีอยู่เนาะมันมีอยู่เนาะโอ้
แม่นเขาก็มีให้เฮาคือกัน
เดี๋ยวก็ได้ใส่ดอกนี่
อันนี้ถ้าสมมติว่านี่มือนี่มันโล่งไม่พอเขาคล้องมันมาไล่นี่เห็นบ่
ครับ
ถ้าคล้องมันบ่มาไล่นี่ มันตัดลมมันก็ไปยังกันพอเขาตัดลง
ครับ ครับ เขาท่าอยู่ผมมาเนี่ย
มันตีออกมาแล้วสิตัวตัดมันไม่ยากนี่
บ่ต้องใส่คนตัดกันไงเพราะว่ามันบ่หกแล้ว
บ่ได้คนตัดคือตัดบ่ได้เด้คือมันตีได้ทีละข้องนี่
อืม
ตีได้ทีละข้องครับนี่
อ๋อมันต้องเราก็ต้องตัดออกก่อน
คือเขาตีแล้วบ่
ครับ
ก็ต้องเอารถตัดนี่แล่นตัดคน
อ่า
เขาก็แล่นไปรถสองคันวนไป
ครับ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 
ถ้าสมมติว่าเขาตัดเครื่องแล้วสิเขาก็สามารถวนเราก็ได้ไปนะ
ครับครับ
ถ้าเขาถอยเอาเลยมันก็
ครับ
คงสิ ซาเนี่ยหน่อย
โอ้ <laughs> มาบ่ทันจักเทื่อบุญบ่ถึงจักเทื่อ <laughs> ตาสมเนาะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมเอาลงคลิปไปให้ตาสมบ้านทำให้อะไรเนี่ยนะ <laughs> ว่าขอบคุณเลยนะครับเดี๋ยวมือหลังสิมาเบิ่งดอกแต่ว่า
ครับ
ผมเนี่ยสิมื้อนี้มันสิไปรถสิบล้อในปุ่นมันพัง
อืม
มันก็ ไอ้ ว่าแต่ละตัวแกอยู่ รถสิบล้อพัง
อ่า
ครับอันนี้ไม่หมดเลยเนาะพ่อไอ้ตา
อันนี้ไม่
ตอนผมมาเที่ยวก่อนผมมาว่าท่านเห็นว่าพ่อใหญ่ไปซื้ออยู่ว่าท่าน รถคันนี้เป็นบ่เที่ยวก่อนอาทิตย์ก่อนหรือเดือนก่อนน่ะ
ก็บ่ฮู้จักว่ามายามไหนล่ะคือว่าเนาะ
เออ ผมมาอยู่ได้เดือนก่อนมา
อ๋อ
แต่ว่า เลยกลับลง บอกว่าตาไปเอารถอยู่บริษัทในปุดเว้าสู่ฟัง
อืม
แต่ซีเมนคันนี้แหละมั้ง
เออแม่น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 
เออ
เพราะว่าไปเอาอัน ฟอร์ดเขามาแล้วมันเฮ็ดบ่ได้
อืม
เลยเอาไปตีเทิร์น
อืมอืมอืม
เออ
ฟอร์ดไปยังมันบ่ลง
มัน ขายว่ามันรถข้างแล้วนะ
<laughs>
เขาไปซื้อรถ
เออ
มือหยังก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
ว่ามือหยังก็แล้วแต่นั่นล่ะ
ครับ
มันเฮ็ดบ่ได้มันทำงานบ่ได้
โอ้เขาก็เลยไปเอาเนี่ย
เลยไปเอาก็เลยเขาก็ เลยเอาไม้ลงว่าซั่นเขาก็เลยไม้เลย
อันนี้มันเหมาะกับรถจักรแห้งครับ ขึ้นไป
มัน คันตามที่ใส่มานี่
ครับ
เฮ็ดมาแล้วน่ะ50ก็บ่พอ
50กว่าพ่อ
แม่นคันซ้ำ
มันต้องหกมันต้อง เนี่ย 57คือ60ขึ้นไป
มันต้อง 57กับ55นี่ก็สิพอ
อ๋อ
นับแต่55ไป
เอาใหญ่ๆไปก็ดี90
คัน
90 95นี่ก็ได้พอดี
ใหญ่ใหญ่ขึ้นไปแห่งสำบาย
อ๋อแห้งมันจะถึงอ๋ออ๋อ
เพราะว่า ซื้อมาว่าสิใส่รถน้อยมันใส่บ่ได้ก็มันจะได้ไปเป็นอีก
<laughs>
เลี้ยงมันน่ะ สิซื้อมาใส่34นี่แต่มันใส่บ่ได้นี่
ครับครับ
บัดนี้ ของร้านมี50มันก็ยัง
แห้งมาถึง
ถึงอยู่แต่ว่ามันจะเอียงมันจะยากอยู่
เออเออ
สู่ซุ่มนี่บ่ได้มันสิบ่มีการเรียกราง
ครับ ครับครับ
สู่ซุ่มใหญ่บ่ได้นับแต่55ขึ้นไป
ครับ55บ่มีแล้วมั้งก็มาเป็นตัวนี้เลย57
จังว่าสมมุติว่ากันผู้มี55แล้วจังเสียพูดแหม
ครับ เออ เอออย่างของน้องผมมัน 55
แม่นบ่เรื่องของเสียผู้เราเด้
ครับ
ของเสียนี่มี55แล้วครับคันใหญ่น่ะก็ตัดซะนี่ก็
ครับ
ถือว่าโอเค
ครับ
คันที่ซื้อตัวนี้มาพัน
มันศึกษาอยู่กับว่าเบิ่งของพ่อใหญ่นั่นล่ะก็ว่าโอ้ก็เบิ่งไปเบิ่งของพ่อใหญ่เบิ่งผู้เพิ่นใส่ก่อน
กะว่านั่นล่ะ คัน กระถามแกอยู่อันรถน้อยมันเป็นได เฮ้ยมันเป็นไดล่ะรถน้อยมันก็ หาจังนึงมันก็ ยากอยู่ว่าซั่น ตอบยากอยู่ว่าซั่น
<laughs> ครับนี่ก็เว้าโน้หัวมวนนะภาษาคน เสียให้อ้อยเพิ่นนะครับ เพิ่นมีรถหลายคันเด้ตาเพิ่น เสียนี่แหละครับเสียบรรณให้เฮาเนี่ยนะครับ
บัดนี้เขาก็ตัดตอนนั้นก็เคี่ยง